ล่าสุด TEAMtalk รายงานว่า ปีศาจแดงกำลังจับตามองไปที่เอลเลียต แอนเดอร์สันกองกลางตัวเก่งของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เพื่อเตรียมวางแผนเสริมทัพในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ โดยรูเบน อโมริม กุนซือชาวโปรตุเกสที่เพิ่งเข้ามาคุมทีม ได้รับการยืนยันแล้วว่าจะมีงบเสริมทัพตามที่ต้องการ ซึ่งนั่นหมายความว่าแมนยูสามารถเดินหน้าจัดการดีลใหญ่ได้เต็มที่ จากรายงานเผยว่ายูไนเต็ดวางแผนเสริมกองกลางใหม่ถึง 2 ราย 1 คนจะเข้ามาในตลาดปีใหม่ ส่วนอีกคนจะตามมาในช่วงซัมเมอร์หน้า และหนึ่งในชื่อเป้าหมายหลักก็คือแอนเดอร์สัน สำหรับผลงานของกองกลางวัย 21 ปีรายนี้ ต้องบอกว่าน่าประทับใจทีเดียว ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาลงเล่นพรีเมียร์ลีกไปถึง 37 นัด ยิงได้ 2 ประตู และทำได้อีก 6 แอสซิสต์พร้อมกับก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ทำให้เขาเป็นที่จับตามองก็คือ สไตล์การเล่นแบบ box to box วิ่งพล่านได้ทั้งเกม เติมเกมรุกก็ดี ตัดเกมรับก็ไม่ขี้เหร่เรียกได้ว่าเป็นโปรไฟล์ที่ตรงกับสิ่งที่อโมริมกำลังมองหา เพื่อปรับสมดุลแดนกลางของแมนยู งานนี้แฟนบอลปีศาจแดงต้องรอติดตามว่าดีลของเอลเลียต แอนเดอร์สันจะมีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าเกิดขึ้นจริง เขาอาจกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการยกระดับแดนกลางของแมนยูในยุคใหม่เลยก็ได้ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ